กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับสำหรับเกม HearthStone นะฮะตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ มีอายุการ ของกิจกรรมเนี่ยอยู่แค่ 20 วันนะฮะประมาณนี้นะฮะ ถ้ารวมวันนี้ไปด้วยก็ 21 วันนะประมาณนั้นแหละ ในส่วนของกิจกรรมก็จะเป็น เกมจำพวก Battleground นะครับ แล้วก็ พวกลาไอ้บกเกมท้าประลองนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะ แต่เราสามารถที่จะ เล่นแบบปกติได้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นพวก Battleground หรือท้าประลองก็ได้ครับ เป็น เล่นแบบโหมดจัดอันดับของ HearthStone ธรรมดา หรือว่าเป็นโหมดอิสระก็เล่นได้นะ ในส่วนของ ภารกิจก็จะมีตัวนี้ครับ ภารกิจหลักมีอยู่ 3 ภารกิจนะ ภารกิจหลักจะมาทุกอาทิตย์นะครับ ในส่วนแรกของภารกิจหลักก็คือใช้ 400 มานานะครับ หรือจะใช้เหรียญทองก็ได้นะครับ 400 เหรียญทองนะครับ ในการ ซื้อซองการ์ดนะ หรือ มันก็ทำอย่างอื่นไม่ได้ละซื้อได้แต่ซองการ์ดนะครับ ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จแล้วเราก็จะได้มา 400 XP นะฮะ ส่วนสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็น เล่นนะครับ 20 เกมในโหมดท้าประลองหรือ Battleground นะครับ ถ้าเกิดชนะเนี่ยนับเป็น 2 ครับไอตัว ภารกิจของสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเขาบังคับให้ไปเล่น Battleground นะฮะ หรือว่าโหมดไอ้ลานท้าประลองก็ได้นะครับ เกมท้าประลองเนี่ย เราไม่เสียอะไรนะครับ Battleground นี่จำไม่ผิดนี่น่าจะเสียตั๋วนะ ส่วนสัปดาห์สุดท้ายนะครับ อยู่ที่ 1,200 XP นะฮะ ก็คือเล่น minion ครับ 200 ตัวนะครับในลานประลองหรือ Battleground ก็ได้ครับ เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่า minion ที่เราเล่นเนี่ยเป็น minion ยุยุแล้วก็มีโล่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็จะนับเป็น 2 นะครับ ต้องบอกงี้ที่ว่าเป็น minion ยุยุหรือ minion โล่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ มันจะคูณ 2 ให้นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของรางวัลนะครับ ไล่มาจาก 400 XP ก่อนนะครับ 400 XP นะครับ เราจะได้เป็นโรงเตี๊ยมนะครับ ตั๋วโรงเตี๊ยม 1 ใบนะครับ มีซองการ์ดแล้วก็ เหรียญสำหรับ เล่น Battleground นะถ้าจำไม่ผิดนะ มีอะไรอีก กิจกรรมที่2ไอ้800 XP ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มัน 1,200 XP เหมือนกันครับ เหมือนอันแรกไปเลย เหมือนกันเลยนะครับ 3 อันนะครับ อันสุดท้ายนี่น่าสนใจครับ นี่ เขาจะแจกการ์ด signature นะครับ พร้อมกับก๊อปปี้ของการ์ดใบนั้นนะครับ ทั้งหมด 3 ใบนะครับ นี่กับรวมก๊อปปี้กันไปด้วยก็เป็น 6 ใบนะ ทีนี้เราจะมีการ์ด signature นะครับ ไปเล่น ถึง 3 ชุดเอ้ย3ใบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไอตัวแรกที่เป็น Treant บิดเบี้ยวเนี่ย มันน่าจะเป็นของ Warlock นะครับ ตัวต่อไปก็คือนักบวชหญิงอัน ไคโรสเนี่ยเป็นของ Priest สุดท้ายเนี่ยจะเป็นของ Mage นะครับ สงสารบูนาวิง เป็น Mage ใช่ไหม Mage นะ <laughs> เฮ้ย Mage เพราะว่าไอตัวนี้ไม่ Mage ก็ Priest อะนั่นแหละแต่เป็นการ์ด signature นะครับสวยๆเลยนะครับ ได้เล่นแน่นอนนะถ้ากิจกรรมครบนะครับ ก็ในวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ การมาแจ้งกิจกรรมเฉยๆนะฮะ ในส่วนตัวเกมไม่มีอะไรอัปเดตมาครับ นอกจากกิจกรรมใหม่นะครับ การ์ดยังเหมือนเดิมนะครับ ยัง เล่นได้ปกตินะครับ ยังไม่มีการปรับการ์ดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ ต้องขอจบ การนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสงสัยอะไรถามได้นะครับ ในคอมเมนต์มาได้ ถ้าชอบกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอของเรานะที่มาแจ้งกิจกรรมใหม่ให้ทราบกันนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยได้นะครับ นี่สำหรับเกม HearthStone นะ เรามี กิจกรรมอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเราจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ แล้วก็วิธีการทำกิจกรรมให้สำเร็จด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ